เหยื่อยาง ลองดูนะครับว่าจะหากระพงเจอหรือเปล่า สละชีพไปหนึ่งตัวนะครับต้องเปลี่ยนตัวใหม่ ใส่หน้าไม่ต้องใช้นะครับ น่าจะอยู่ไม่ไกลครับ น่าจะอยู่ไม่อยู่ตรงไหนอยู่โซนนี้แหละ โอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นตอนโดดเจอแล้วครับ เจอตัวแล้ว ว่าแล้วน้ำบุยบุย ประมาณไซส์โลนะครับ เอาจนได้นะฮะ กองยังถ่ายอยู่ด้วยถ่ายอยู่นะฮะ มาแล้วครับ มันมาโฉบนะครับ มาโฉบ ไม่ได้กัดนะมาโฉบ นี่ เห็นไหมเห็นไหมเอ้ยนี่ครับ มาโฉบเอานะฮะ โอ้โหงานหยาบเลยสิเนี่ย อืม โอเค ไป ปลาช่อนก็ได้นะครับ ปลาช่อนก็ได้กระพงก็ได้นะ นี่ ช่อน อุ๊หลุดแล้ว ช่อน โอ้ลากไปแล้วนะ ถ่ายไว้ไหมถ่าย ตัวที่สอง โอ้มากิน มากินตะลิ่งเนี่ยนะ เนี่ยมากินตรงตะลิ่งเลย โอ้วิ่งดีนะครับใช้ปลาจาน ตัวนี้กัดนะครับตัวนี้กัด โอ้โห ใช้ปลาจานนะครับ ตัวนี้ใช้ปลาจานนะครับต้องเปลี่ยนมือ นี่ ใช้ปลาจานนะครับ ตัวที่สอง ไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปลองสีขาวมั้งครับจะลองเทสดูว่า สีไหนมันก็จะกินหรือเปล่านะครับสำหรับกระพง กระพงซิงนะครับว่า สีไหนมันเอ่อมันจะเลือกสีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองเทสสีนะครับว่า กระพงซิง กระพงซิงมันเลือกสีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เปลี่ยนสีเป็นสีสีนี้แล้วนะสีขาว อุ้ยอะ นี่ เฮ้ย อะไรวะ อะไรอะ โดนเอาเลยเหรอ เฮ้ยจริงดิ <laughs> โหลุด ไอ้บ้า เหยื่อลงปุ๊บเอาปั๊บเลย ตอนแรกนึกว่าอม ใหม่นะ ไหลแล้ว โดนแล้วนะ โดน โดน สีไหนก็กินนะครับโอ้โหตัวนี้อมเลย ตัวนี้อม นี่อมนะครับตัวนี้อม มิดเลย ถือยันคอเลยนะฮะ โอเค ครับไปนะครับ นี่ครับสีไหนก็ได้นะครับกระพงซิง กระพงซิงสีไหนก็ได้นะครับในบ่อมีสามสิบตัว เจอไปแล้วสามตัวนะครับ เมื่อกี้อมยันมิดเลย ต้องตัดสายออกก่อนนะครับ เปลี่ยนสายใหม่นะครับนี่เมื่อกี้มันอมยันมิดเลย ดีว่าตัวเมื่อกี้นี้เอานะเอาให้เจ้าของเขานะครับไม่งั้น น่าจะตายอ่ะเพราะมันอมมิดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยนสายดูดิ ดูความขุยดิ ตาหายไปข้างนะครับ บ่อกระพงซิงนะครับ บ่อซิง สีอะไรก็ได้ ไม่เน้นนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไม้นี้ โอ้โห ติดติดติด ติดนะครับ โดนนะนะเฮ้ย ตามมาอมตามมาอม ตามมาอมนะครับเมื่อกี้น้ำบุ้ยเลย เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ โอ้มีตัวอยู่ตรงตะลิ่งไงนะ บ่อซิงแปลว่าไม่ซิงอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ตอนแรกลงเอาเลยนะตอนมีแสง ก็อาจจะเกี่ยวกับมีแสงด้วยนะตอนนี้แสงหมดละ อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะเมื่อกี้เมื่อกี้น่าน่าจะเกี่ยวอะไร น่าจะเกี่ยวอย่างอื่น ขึ้นตรงข้างหน้านี้ตัวนึงนะ ลองลากเฉยๆนะครับ ดูนี่มันจะเอาหรือเปล่าเฮ้ยติดอะไรวะ โดนแล้วนะโดน อัดโอ้อัดอยู่นะครับ โดนนะครับ โอ้ตัวที่ สี่ ตัวที่สี่นะไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า ใครโทรมาเนี่ยใครโทรมาเนี่ย โอ้วิ่งครับปลาจาน นะครับ ปลาจาน โอเค ทำไมต้องปล่อยให้มันวิ่งยาวด้วยไม่เข้าใจนะ ต้องไม่ให้มัน นี่ครับตัวสี่ ก่อนนะครับ ขอ ถ่ายรูปก่อน ตัวสี่ ปลาซิงนะครับ สามสิบตัวในสระ <laughs> ปลาซิงตัวที่สี่ ขอถ่ายรูปไว้นะครับ ปลาซิงตัวที่สี่นะครับ